สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้รับชม มื้อนี้ก็จะมานำเสนอ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะคะ แต่เป็นสูตรอีสานนะคะ สูตรอีสานนี่ถ้าไผเฮ็ดเป็นแล้วก็จะเฮ็ดบ่ยากค่ะคล้ายๆกันหมดเลยวิธีทำค่ะ ถ้าอยากรู้วิธีทำละเอียดก็ต้องเข้าไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เครื่องปรุงก็นี่ค่ะพริกแห้งประมาณสิบห้าเม็ดนะคะ ไก่ นี่ใส่แปดขีดค่ะ อ่าหน่อไม้ส้มเป็นสูตรมักอีสานนะคะ สูตรมักน้ำข้าวหม่ากะถ้วยหนึ่งพูนๆเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงสามหัวใหญ่ๆจักหน่อยนะคะ ตะไคร้สามหัว ใบมะกรูดฉีกห้าใบนะคะ แล้วก็ผักโรยหน้าใบแมงลักหรือผักอีตู่ ใบหอมซอยค่ะมีใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือเนี่ยค่ะ น้ำปลาร้าสูตรเด็ดของอีฉันค่ะ ว่าจะบอกสูตรอยู่เด้ แต่ มีบางคนเบรกไว้บอกว่ามันเป็นสูตรลับขายได้เด้อนี่เขาซื้อกันสูตรละเป็นหมื่นหมื่นพู้นเด้ว่าซั่นเราก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือน้ำปลาเท่านั้นค่ะ อืม ที่นี่เราก็จะมาตำเครื่องแกงแล้วนะคะ ขอขยับพื้นที่หน่อยนึง อันแรกก็เช่นเคยค่ะพริก ตะไคร้ซอยเอาแต่อ่อนๆเติมเกลือนิดนึงเพื่อความแหลก ตำค่ะให้ละเอียดเลยค่ะ รอบนี้เราใส่พริกเครื่องแกงบ่หลายนะคะ เพราะว่าหน่อไม้จะมีรสเผ็ดในตัวค่ะถ้าใส่หลายพริกยี่สิบเม็ดหรือเครื่องแกงหนักๆนี่ อาจจะออกร้อนตัวได้ค่ะ พอแหลกแล้วก็เช่นเคยหอมแดงบุบๆค่ะ เราก็จะคั่วไก่ก่อนนะคะ ใส่เครื่องแกงที่โขลกลงไปค่ะ ตามด้วยหางตะไคร้ทุบค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำคลุกพอคลุกคลิกค่ะ คั่วไฟอ่อนถึงกลางไปเรื่อยๆนะคะบ่ต้องกลางมากหรือบ่ต้องอ่อนมากเอาพอดีพอดีค่ะ คั่วไก่พอขาวแล้วค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม เราก็เติมน้ำให้ท่วมไก่เลยค่ะ เวลาเคี่ยวเราก็เคี่ยว อ่า ระยะรวมโดยประมาณสามสิบนาทีค่ะบ่เกินนี้ค่ะ ระหว่างนี้เปิดคนเป็นระยะนะคะ ใช้เวลาประมาณเคี่ยวยี่สิบนาทีค่ะ ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาใส่หน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มนี่เราต้องรินน้ำออกก่อนนะคะบ่ต้องล้างค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ บ่ต้องคนนะคะ แค่ตบๆลงไปค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันแห้งนะคะเราก็สามารถเติมเพิ่มได้ค่ะ เอาให้ท่วมหน่อไม้จักหน่อยนะคะ พอจะได้ซดน้ำ เคี่ยวต่ออีกสิบนาทีเราค่อยมาเปิดทีเดียวนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะเราก็มาเปิดคนค่ะ ใช้เวลาชิมรสชาตินะคะ ว่าเราต้องเติมน้ำปลาเพิ่มบ่ เป่าก่อนนะคะ ร้อนค่ะ ขาดความเค็มนิดนึง ใส่น้ำปลาบวงหนึ่งพอดีค่ะ บวงช้อน เอ่อ อีสานเนี่ยค่ะ แซ่บได้ที่แล้วนะคะ ใส่ผักโรยลงไปเลยค่ะ ใบแมงลัก หอมซอยค่ะ มือนะคะ มือ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ที่นี่ก็ได้เวลาแซ่บแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ส้มค่ะ ใส่ไก่นะคะ อันดับแรกขอเอาบ่วงค่ะ ซดก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าหน่อไม้มันร้อนเนาะ เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม เวลาแซ่บข่อยเด้อ บัดทีนี้ข่อยสิซดให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บประมาณใดเด้อค่ะ สดชื่น เปรี้ยวค่ะ อืม รสชาติก็จะออกเปรี้ยวตามด้วยเค็มนะคะ แล้วก็นัวค่ะ น้ำตาลบ่ต้องใส่นะคะ สูตรนี้อย่าใส่ค่ะ ใส่เนี่ยบ่แม่นอีสานนะคะ เพื่อนท่านใดชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดรีวิวด้วยนะคะ ทุกช่องทางค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ข่อยก็ไปเสียบต่อกันเลยเด้อ บ๊ายบาย